รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามช่องโก๋หลังวังช่องทางพารวยด้วยนะครับ ใครที่ถูกรางวัลจากช่องของเราเมื่องวดที่ผ่านมาต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เมื่อใกล้ถึงวันหวยออกสำหรับคอหวยทั้งหลายก็คงไม่พลาดที่จะมองหาเลขเด็ดเลขดังเราได้รวบรวมแนวทางมาให้กับสมาชิกทุกท่านนำไปประกอบการตัดสินใจเสี่ยงโชคผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันครับ
พุ่งตัวไปที่แผงลอตเตอรี่ให้ไว แม่น้ำหนึ่งมาตามนัดเลขธูปปู่สวยถูกใจนักเสี่ยงโชค ไม่ทำให้นักเสี่ยงโชครอนานนะครับ ได้ปล่อยเลขเด็ดที่ชาวเน็ตตั้งตารอคอย เลขธูปปู่ 3 ตัวตรงๆเน้นๆ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ปรากฏออกมาคือ 353 ทำให้ชาวเน็ตบรรดาคอหวย ตีตัวเลขได้ดังนี้ เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง 3 ตัวตรงๆ คือ 353 335 533 ส่วนเลข 2 ตัวคือเลข 53 35 และ 33 สมาชิกสามารถเก็บเอาไว้เป็นอีกหนึ่งในแนวทางกันได้เลยครับผม คนดวงเฮงขนรถสปอร์ตมาแก้บน ไอ้ไข่สามนคร หลังจากที่ให้โชคลาภถูกลอตเตอรี่กว่า 50,000 บาท จึงนำรถแลมโบกินีสีขาวและชุดทหาร รวมถึงประทัด 10,000 นัด มาจุดถวายแก้บน สิ้นเสียงของประทัดได้หมายเลข 55 และ 238 พร้อมกับจุดธูปมงคล ปรากฏว่าได้เลข 938 นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเลขที่คล้ายกัน จากนั้นก็ได้เดินมาหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผง โดยเหมาเลข 38 ตามแผงต่างๆ สมาชิกลองเอาไว้เป็นแนวทางกันในงวด 16 สิงหาคม 2564 ที่จะถึงในอีกไม่กี่วันนี้กันได้เลยครับ พาส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองอยู่ลายวัดสว่างอารมณ์ ถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังมีนักเสี่ยงโชคเดินทางมาขอพร ขอโชคขอลาภกันอย่างไม่ขาดสาย เพราะว่าวัดแห่งนี้นะครับ ให้โชคลาภกับสาธุชนมามากมาย ตามแผงลอตเตอรี่ต่างๆ ภายในวัดสว่างอารมณ์ ขึ้นป้ายเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์จากการตีเลขของแม่ค้าและพ่อค้า ตามแผงลอตเตอรี่ต่างๆ คือเลข 512 572 87 และ 89 หรือ 86 นั่นเองครับ เพื่อให้ลูกค้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ หากสมาชิกมองเห็นเป็นเลขอะไรกัน สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้เลยนะครับ บวงสรวงไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมครบรอบ 1 ปี บรรดาคอหวยไม่พลาดลุ้นโชคใหญ่ส่องเลขเด็ดหางประทัดและขันน้ำมนต์ไอ้ไข่บันดาลทรัพย์ คอหวยยิ้มหวานเลยครับ ได้เลขเด็ดสมใจ คือเลขหางประทัด 30 และ 195 อย่าลืมกันเลข 6 กับ 9 ไว้ด้วยนะครับ 195 หรือ 165 นั่นเองครับ เลขธูปเสี่ยงทายคือเลข 352 และเลขขันน้ำมนต์คือ 25 และ 081 คอหวยไม่พลาดที่จะเก็บกลับไปลุ้นโชคใหญ่กันในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นี้กันครับ ส่องเลขเด็ดเจ้าโทนแมวแม่ตะเคียนแอบขึ้นไปนอนบนรถจักรยานยนต์ซึ่งที่ผ่านมาหากเจ้าโทนนะครับขึ้นไปนอนทับบนแผงลอตเตอรี่และหากขึ้นไปนอนเล่นที่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์จะนำหมายเลขทะเบียนไปเสี่ยงโชคสมใจปรารถนากันเป็นประจำครั้งนี้เจ้าโทนได้ขึ้นไปนอนบนรถจักรยานยนต์ทะเบียน 31 นักเสี่ยงโชคจ้องตากันเป็นมันสมาชิกสามารถเก็บเอาไว้เป็นอีกหนึ่งในแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยครับ บรรดาคนรักตัวเลขต่างถิ่นแห่ไหว้ตะเคียนสองพี่น้องมักให้โชคลาภกับคนไกลหรือคนต่างถิ่นบางรายได้เลขเด็ดรีบไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมาหมดเกลี้ยงแผงเพื่อกลับบ้านไปลุ้นโชคกันบางรายก็สมใจปรารถนากันไปบรรดาคอหวยต่างอำเภอเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภและขอเลขเด็ดจุดธูปตั้งไว้ในกระถางธูปหน้าศาลาแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องปรากฏเป็นตัวเลข 960 ชัดเจนจนเลขดังกล่าวตามแผงลอตเตอรี่ต่างๆในบริเวณวัดไม่สามารถหาซื้อได้อีกแล้ว เต๋าสมชายโชว์ลอตเตอรี่เลขเด็ดหลังมีตัวเงินตัวทองเข้าบ้านคอหวยหลายคนบอกรับทรัพย์แน่นอนครับเจ้าตัวจัดลอตเตอรี่โชว์เลขเน้นๆชัดๆแบบไม่ต้องซูมกันเลยได้เห็นมีเลข 40 ทั้งหมดส่วนเลข 3 ตัวนั้นคือ 140 ซึ่งน่าจะเป็นเลขที่บ้านของเจ้าตัวนั่นเองเรียกว่าชัดเจนแบบไม่ต้องซูมให้เสียเวลาครับลองเก็บเอาไว้เป็นอีกหนึ่งในแนวทางเลือกกันได้เลยครับถ้ายังไม่ชอบเดี๋ยวเราลองไปดูเลขเด็ดต่อไปกันได้เลย น้องแต้วฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกโชว์เลขเด็ดหลังจุดประทัดสักการะกรมหลวงชุมพรเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากที่ได้ไหว้ขอพรก่อนเดินทางไปแข่งขันจนประสบความสำเร็จโดยน้องแต้วได้โชว์เลขหลังจากมีการจุดประทัดซึ่งตัวเลข2ตัวได้แก่เลข 78 และเลข3ตัวคือ 306 หรือ 309 นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งในแนวทางที่จัดทำมาเพื่อให้สมาชิกไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจกันครับ เลขเด็ดไอ้ไข่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธาให้โชคลาภหลายงวดติดยังมีคอหวยเดินทางมาส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์กันอย่างไม่ขาดสายหลังมีชาวบ้านและคอหวยถูกติดต่อกันมาหลายงวดครั้งนี้พบเห็นเป็นเลข 281 กับ 82 หากสมาชิกชื่นชอบเลขไหนสามารถจับคู่ตัวเลขต่างๆในอ่างน้ำมนต์นำไปลุ้นโชคกันในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 หรือถ้ามองเห็นเป็นเลขอะไรลองมาแบ่งปันกันได้เลยครับ เลขเด็ดวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มพวงดวงจันทร์รีบซื้อก่อนนะครับก่อนจะเกลี้ยงแผงเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิด 60 ปีราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ส่วนเลขเด็ดที่น่าจับตามองในงวดนี้ได้แก่เลข 6006 อย่าลืมกันเลข 6 กับ 9 ไว้เหมือนเดิมนะครับ 09 หรือ 90 40 หรือ 04 และ 604 หรือ 904 นั่นเอง แน่นอนครับว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับแม่พุ่มพวงดวงจันทร์มักจะได้รับความสนใจจากบรรดาคอหวยอยู่เสมอเป็นประจำทุกงวด
สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่และไม่รู้จะเลือกเลขไหนไปลุ้นโชค ห้ามพลาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือก เป็นเลขมงคลประจำวันเกิดของแต่ละวัน เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ชอบเราไปดูสรุปทั้ง 10 เลขเด็ดกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือ 10 เลขเด็ดทั้งหมดที่เราได้คัดมาให้กับผู้ชม และสมาชิกทุกท่านกันมาตลอดอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ต้องออกไปหาที่ไหนให้เสียเวลา อย่าลืมกดติดตามช่องโก๋หลังวังไว้นะครับ แต่ถ้าชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดเลขดังจากช่องของเรานะครับ